ยายเดินเองสบายเลย
เห็นแล้วอีเนาะ
อัปเดตหื้อก็ผ่อดะ ดะ ทำใหม่เจ้า ปลูกผักหมดละข้างๆ นี่หั้น นั่น นี่ก็ปลูกหั้นสวยๆ
โอ้ ต๋อนแรกนะมันงาม
อ๋อ ผักกาดนี่ออกละ ปุ้นงามกว่า นี่ ผักกาด แหม วัยรุ่น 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 วัยรุ่นไปแอ่ววัดบ้านปิยุ ระวังรถ พระธาตุห้าเจดีย์ วันนี้มาไก๋ ปิ๊กบ้านเจียงของ พระธาตุห้าเจดีย์เจ้า ปาอุ้ยมาแอ่ว ดอก เจ้าถิ่นเฮาอย่างดี
พระสีวลีจะมหาเถรัง
คุดขี้นาคนะนี่ ลูกพี่เนาะ อ๋อ เจ้าถิ่นเนาะ มาสะเง้อละ
มา
เอาขนมหื้อแล้ว อ่ะ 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 มา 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 คนก็ยังบ่ได้กิ๋นเตื้อนะ เฮ้อ ฮู้ก็ อ่ะ มา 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 อ่ะ สักกำแล้วขอคนกำ
กิ๋น กิ๋นลูก
เออ นั่นน่ะ จะไปเฮาเขา เขาเข้ามาหื้อเนี่ย
โอ้ย กิ๋นกะจี้ที่เข้าตวยกะ
ยายไหว้พระละ หนึ่ง สอง สาม องค์ละ ยายไหว้สามองค์ละ ฮะ
มาก็แค่นี้
น้ำเงี้ยวขาว เงี้ยว
หั้นมักนี่นี่
มักอันสาระ เงี้ยว ลูกพี่ติดใจข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วลูกพี่
นี่ นี่ ไปโบ้ทีนี้
ขึ้นบันไดได้นะจ๊ะ โอ้โห สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
โอ้ งามเนาะ เปิ้นว่าเปิ้นสร้างเอาไว้เดี๋ยวเปิ้น ถ้าแสดงว่าตางนี้ก็ต้องมีตางลงกะ
บ่ลง ปางห้ามญาติ ปางปิยุนี่ พระประจ๋ำวันกะ แต่ละพระเจดีย์ก็จะบ่งบอกถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ใด อันนี้คือพระศรีอารย์ องค์เจดีย์นี้คือพระศรีอารย์ องค์โน้นจะเป็นพระโคดมของเรา ก่อนหน้านั้นจำไม่ได้ พระอะไรนะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านให้ดู เจดีย์องค์ที่สาม พระกัสสปะ เจดีย์องค์ที่สอง พระโกนาคะ เจดีย์องค์ที่หนึ่ง พระกุกสันทะ ต่อมาวัดที่สอง วัดบ้านเขียะ ปายายใบมาไหว้พระหื้อครบสามวัด เมินนานมาเตื้อ มาไหว้พระตนหลวง เนี่ย อุ้ยเสา อริยทรัพย์สุขวัฒนา ดอ ผ่อจื้อดอ วัดใหญ่ เชิญปิดทองหัวใจพระนอนด้านใน โอ้ จี้ไปปุ้นน่ะ อริยทรัพย์สุขวัฒนาวะเนี่ย
แต่เปิ้นอยู่หลายปีแล้ว
เก่งๆ วัดที่สองแล้ว ยังเดินไหว กลับบ้านนี่หลับปุ๋ยเลยไหมยาย <laughs> ยายหลับแน่นอน เปิ้นบ่ได้เปิด ส่วนมากจะบ่ได้เปิด ไว้กะตังนอกก็ปอละ เดี๋ยวปาไปแหมวัด วัดศรีวิไล เสร็จก็ไปขึ้นมะขาม นี่จะอุ้มคำ อุ้มไหคำปิ๊กบ้าน อุ้มไหคำปิ๊กบ้านเต็มโอ่งนี่เลย ใส่กระเป๋าแล้ว เรียบร้อย งวดหน้า
งวดหน้า ของถูกรางวัลที่ 1 เนาะ
เออ
โอ้ ยายก็จะอุ้มตวยกั๋นนั่น
เปิ้นน้ำใจ๋แล้วเปิ้นเอาทรงนี่ เออ ยายเอาตวย ยายเอาตวย
ยายเอาตวย
เออ
ขอหื้อเงินทอง
เออ ไหลเต็มเหมือนนี่เนาะ นี่เปิ้นว่าพระพุทธเจ้าทันใจ๋เน่อ ขอพรเปิ้นเหียน้อยเต๊อะเนาะ ไหนๆ ก็ไหนๆ เนาะ
ไหนๆ ก็มาแล้ว
มาตึกขั้นคันไดนี่ เอาบ่กล้าขึ้นบน
เนี่ย ป้าแก้วมือแห้งๆ
มาทุกคน ลูบทุกคน ไม่ดังสักคน นี่ ยายใบจะวิ่งให้ดูครับ เออ <laughs> เออ ว่ะ อันนะ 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 เออ แน่ ตาเสามาแล้ว ตาเสาไปขอพรพระทันใจ๋อยู่ ออกน้อยๆ น่ะ กี้ก่อ
เออ ออกน้อยๆ เนี่ย ออกน้อยๆ
ปาวัยรุ่นมากิ๋นข้าว น่ะ ตาเสามีเกี้ยว
ไปทะเลแล้ว
น้ำหน้า
คุณยายอยู่ดีๆ ก่อนนะ
<laughs> คุณยายอยู่ดีๆ ก่อนนะวะ
คุณยายร้อนไหม
<laughs> วัดตี้สาม วัดศรีวิไล เออ ฮ้อนเนาะ เออ แม่ตะเคียนอยู่นี่ฮั่น ไป อันแน่ ย่างคนเดียวก่อนนะนี่นะ ฮั่นแน่ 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 เก่งเอ้ย ลูกหลานมาหลายนี่ หล่นได้ละหั้น <laughs> แผงโซลาร์เซลล์กับปั๊มน้ำนี่ก็นี่ ดูต่าง นี่ ไหว้พระ ไหว้พระ
วัดนี้เปิ้นก็เปิดเองเนาะ
เออ วัดนี้เปิด วัดนี้เปิด นี่สดมาวัดศรีวิไล ประติมากรรมฝาผนัง อุ้ย ไหว้ก็จะเหมือนหน่อย ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย หันมาจ้า วันๆ สหาแต่แมสเนี่ย
ก็อันสืออุ่นพวกนี้
ชะนีบางข้าง ตาเอ มาเอ เฮ้ย รออย่างนี้ ว่าง โอ้ย มาตั๋วน้อยเต๊อะตั๋ว ผ่อมือ ผ่อมือ เออ ฮั่นแน่ ธรรมศาสตร์ วัดศรีร่มเย็นเจ้า ถึงแล้วบ้านพี่ยุ ออกหรือยัง ออกหรือยัง โอ้ย กำลังเกิ่ม มันใช่เลยจอ มันยังไม่สุกนะ แต่มันใช่เลย นี่แหละที่จอต้องการ อร่อย อร่อย เจอนั่นเลย ยังมันสุกเตี่ย ใจเย็นๆ
แม่พี่ลูกเอา
เออ ต้องถุงไปหื้อแม่กินแหละ
แกะให้บ่ะ
แกะเอาไม่ก็ให้อ่ะ
อร่อย
แกะเอาเปลือกออกก่อน แกว่ามันจะเป็นไง
สุกหู สุกหู เดี๋ยวไว้ขึ้นบนบ้าน พับพับพับก่อน กลับแล้ว ปื้มลูกขาม ขามอยู่บนหัวมันนะ